ค่ะวันนี้เรามาหาดวอนนภานะคะเรามาตลาดเช้ากันค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า หาดวอนนภามีอะไรขายบ้างด้านหลังนะคะเห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะไปดูกันค่ะเราไปดูกัน บริเวณนี้จะเป็นกลุ่มประมงพื้นบ้านหาดวอนนภานะคะเดี๋ยว ดูวิวดูวิวดูวิวค่ะ
ของฝากก็มีขายนะคะปลาทูกะปิกุ้งแห้งปลาเส้น ปลาหมึกหอยหวานเยอะแยะเลยค่ะ เราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะคะมีหมึกไข่ย่าง ไม้ละ10 บาท อาหารสดก็มีค่ะอาหารนึ่งก็มีค่ะหอยนางรม หอยหวานกุ้งเผา ปูต้ม มีแบบแกะด้วยค่ะ
ลองชิมไหมพี่ออน ไข่ปลาหมึกย่าง ดูค่ะย่างกันสดๆเลย ไม้ละ10 บาท
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
150
แล้วยังเป็นตัวตัวนี่นะครับ
หมึกกระดอง
มี101 103แล้วก็ 105
อันนี้ตัวใหญ่เท่าไหร่นะคะ 150อ๋อแล้วก็ตัวเล็ก100นะคะร้านเจ๊ต่าย
150
ไข่หมึกย่างเดี๋ยวเราจะกินไข่หมึกค่ะเราอยากกิน ดูค่ะดูค่ะ
เอง
อันนี้อ๋อ
ไม่มีอะไรผสมเลยนะพี่
ถ้าห่อใบตองแล้วมันจะไม่ติดเนาะ
ใช่
อ๋อเป็น
ย่างแล้วมันก็จะร่อนเอง
วิธีเคล็ดลับ
พอได้พอย่างมามันก็จะร่อน
ค่ะ อ่า
เรามาชิมไข่หมึกย่างนะคะร้อนๆเลยค่ะยอดชิมค่ะ ย่างกันใหม่ๆเลยค่ะเห็นควันไหมคะ <laughs> ควันขึ้นเลย
อันนี้ไข่ปลาหมึกย่างนะคะยอดชิมแล้ว ดูดูดูน่ากินอ่ะจะชิมกัน นิ่มนิ่ม เออไอ้น้ำจิ้มอร่อย อร่อยค่ะอร่อย ร้านเจ๊ต่ายปลาหมึกย่างนะคะ
อร่อยค่ะ อร่อย
เป็นไงบ้างแม่
อร่อยค่ะ
นิ่มๆไหมคะท่านผอลองชิมหน่อยท่านผอลองชิมหน่อยดิ อันนี้หมึกไข่ย่างหมึกไข่ย่างตัวเท่าไหร่จ๊ะเจ๊ต่าย
มี103
อันไหนร้อยอันนี้105
105 103 2 ตัว2 5
อ๋อ103อันนี้100พี่เอาไปลง YouTube เนาะ
ช่องอะไรคะพี่
ช่อง Sister Journey ค่ะ
ถามได้นะ ปูสดใช่ไหม
อร่อยนะไข่ปลาหมึกอ่ะ
เอากิโล วันนี้ไม่ได้ไปเอาไปทำเรื่องเรือ
มีกุ้งเผากล่องละ130หอยหวานลวกจิ้ม100กระพุนจืด100แล้วก็มีหอยนางรม100
ไม่ใช่คุณปูนะ
ดูมืออาชีพเขาแกะปูนะคะ ถ้าเป็นเราแกะแล้วเหอะ ดูมืออาชีพเขาแกะปู
ต้องใส่ถุง ก็สกปรกไปเนี่ย
ย่างกินหน่อยกินหน่อยกินโชว์
ร้านเจ๊ต่าย
เจ๊ต่าย
ปลาหมึกย่างร้านเจ๊ต่าย ร้อนร้อนร้อน
ร้อนนะ ยังไงคะเอาเท่าไหร่จ๊ะปลาเห็ดคน
อร่อย 2 ยี่ 108 105จ้ะ
ข้าวหลามช็อต อ่ะหรือว่าต้องซื้อไปเลย อ้าวเหรอ
ใหม่ๆร้อนๆเลยพี่หนูก็เดินไม่ค่ะ
มีไส้อะไรบ้าง
มีเผือกมะพร้าวอ่อนสีขาวสีดำดูก่อนได้ยังร้อนอยู่เลย ใหม่ๆเป็นของฝากไว้ได้3 วันเท่าไหร่ที่จะหนูประเดิม
อะไรคะ
ข้าวหลามช็อตแม่วิเชียร
ข้าวหลามช็อตแม่วิเชียร
3 กระบอกร้อย
3 กระบอก100นี่ค่ะ
แล้วครึ่งโลด้วย
ร้านต่อไปขายปลาไข่ทอดค่ะ ของชอบของเราเดี๋ยวเราจะซื้อกินนะคะ กล่องละ50 บาทค่ะ ทอดกันใหม่ๆเลยนะคะ
ปลาไข่ทอดหาดวอนนภา น่ากินไหมคะ ได้อะไรมาคะ
ขนุนค่ะน้องไม่ชอบกินแต่พี่ชอบมากเลย
ขนุน
ขนุนเจ้าอร่อย นี่
ไม่ได้หรอกค่ะ
แกะสด
ขนุนกับเรา ไม่ถูกกันเอามาใกล้ๆค่ะพี่หน่อยขอดูใกล้ๆ อุ้ยน่ากินนะแต่กินไม่ได้อะ เจ๊อุบ กุ้งทอดปูทอดปลาทอดชุดละ60 บาท เดี๋ยวเราจะอุดหนุนนะคะอันนี้อะไรห่อหมกอะคะ
ๆห่อหมกค่ะปลาทะเลค่ะ
ห่อหมก ห่อละ20
ปลาทะเล ปลา
อืม เจ๊อุบหาดวอนภา เป็นปลาทอดนะคะนี่ค่ะถาดละ60
ร้านตรงนี้หา
บาท
ร้านตรงนี้หาเองทำเองจ้า
วันนี้เรามาตลาดประมงพื้นบ้านได้อะไรบ้างคะของเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ เราก็ขอปิด vlog ของเราด้วยตลาดประมงพื้นบ้านหาดวอนนภานะคะเดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ เยอะแยะเลยเห็นไหมคะ อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะคะ Sister Journey สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เราก็ลาท่านผู้ชมไปด้วยวิวสวยๆของท่าเทียบเรือประมงบางแสนล่างนะคะ
อยู่ใกล้ๆหาดวอนนภาค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปช่อง Sister Journey ขอบคุณค่ะ